ผลการออกเลขรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก หกหนึ่ง หกหนึ่ง รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่ง รางวัลเลขห้าตัว เลขที่ออก ห้าศูนย์หนึ่งหกหนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่งหกหนึ่ง นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันอังคารที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังแรงใจ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้กับหวยลาวสามัคคี สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ